สองสาม
สอง
จำ
ใช่
มันนั่งยังไงอะ
ก็นั่งก็นั่งลงไปเลย
สี่
มีหายใจ
ห้า
นั่งลงดิ นั่งลง
หกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งนาทีคิงมันไม่สุกนะปลาหมึก
สิบ สิบเอ็ด
จะไปต้มต่อ
พี่นะขาเกิน
มักเท่านี้แล้ว
เข้าไปหนึ่งสองสามสี่เอ๊ะ
นั่นไม่ใช่วินาทีน่ะ
อย่าไปคนมันบ่อย ให้มันเดือดก่อน อย่าเฝ้าถือมัน มันมันสุก
น้องเอาน้ำไปสิ
ห้า
มันบ่สุก อย่าเฝ้าบอกอย่าเฝ้า
เคฟเหรอ
ตัน
เผ็ดอ่ะ
มีเบ็ดนะ
แอะ
ก็บอกแล้ว
อุ้ยมาเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ตัน
ก็มันยังไม่สุก
เอ้ยทำตามพี่เหรอ
มาเล่น
เบาให้ฟัง
มา
เปล่า
แน่
พี่เป็นต้นฉบับเหรอ
เปล่า
พวกขี้ก๊อป
พ่อ
กินโหลดมันบ่สุก
พ่อ
เป็นน้ำน้ำเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้มันสุก
พ่อ
ครับ
ก่อน
เริ่มละ
ไม่ต้องรีบหรอกเออ
ใหญ่
เฮ้ย
อุ้ยโอ้
มันหนามเนี่ย
มันเจ็บอ่ะ
เปล่าอะไร เอาอะไรมาลองสิ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ต้มเลย
โอ้ก็เจ็บ
ปี้กับน้อง
ก็ได้
เฮ้ย เอามาทา
ไม่
ไม่
ทำไม
อะโกง
มันไม่ใช่
ไม่ได้
ยากตั้งแต่
นี่นะ
โกง
เริ่ม
แสบนะระวัง
ใครได้ก่อนก็เอาก่อน
เช็ดหยอกเลย
เฮ้ยเนาะเขาต้มตั้งนานนี่มันจะมาแย่งอย่างเดียวเลย
เออ โอ้ย
มันมีของใครของมันด้วยเหรอ
ขี่ตาน
ก็ไม่มี
ใครทันก็กินก่อน
ไอ้โรคจิต
ไม่มีอะไร ไม่มีใคร
ตั้นใครทำใครทำตั้น
ก็กินได้
ตะเกียบใช้ไง
รอก่อนนะ มันยังไม่เอ้ยพี่คิงยังไง
ตะเกียบใช้ไง
พี่คิงยังไม่ได้ทำเลย ไปโทษพี่คิงได้ไงนู่นพี่คิมนู่น
ตัวเองอะทำพี่
ใครทำครีมด้าน
เนี่ย เอาน้ำจิ้มมาทาขาพี่
ด้านใครทำพี่ครีม
พี่คิงเซยบุญ
สวย
ว่า
พี่กิ่งจำ
หมูพี่คิม ยังไม่สุกเลย
อะ
เดี๋ยวให้มันสุกก่อน
หมูพี่คิม
มันจุกด่า
ไม่ใช่หมูพี่
เออมันสุกก่อนเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่หมูพี่คิม เฮ้ยหมูเรา
ตะเกียบใช้ตะเกียบใช้ไง
แต่หมูเนี่ย ร้อน
ใช้ตะเกียบไม่เป็น
เหยื่อทำตัวใช้ไม่เป็น
หัก หักหักหักตะเกียบหักตะเกียบ
ไม่ใช่ละ
ร้อน
เรียกตะเกียบไม่ไม่ถนัดเลย
เนี่ยใช้เป็นของกิน
ทำดีๆคิง
ฉันตะเกียบไม่เป็นหรอ นี่ไง เนี่ยน่ะเขาก็ใช้เป็นแล้วบอกใช้ไม่เป็นโอ้ทำนี่
ก็ก็ไปถ่าย
อุ้ยไหนกินหมูนี่ดีอร่อย
ถ่ายบ้างดีกว่ากลัวแต่กลับบ้านไปไม่เห็นพ่อหลับแล้ว
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนค่อยกิน
ไม่เป็น
เข้าบ้าน
มาไหมเนี่ยจุดไฟ
หยุดไฟ
ว่าเป็นน้ำบักน้อยๆนี่
ไฟ ไฟมันติดบ่
แม่คุกกี้ได้อยู่กับแม่ไหม?
ติดมองไหน